ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบบานนะคะ ลักษณะการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบบานที่สำเร็จรูปก็จะได้ตามภาพนะคะ ค่ะ สำหรับการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบบาน เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2แต่ริบบิ้นต้องมีลักษณะแข็งนะคะ เพราะเวลาเราม้วนมันจะเหมาะกับการทรงตัวของกลีบดอกกุหลาบนะคะ จากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นมาจำนวน4เส้นนะคะ แต่ละเส้นต้องมีความยาวประมาณ70เซนติเมตรหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องพับครึ่งนะคะ เอาพับริบบิ้นนะคะครึ่งค่ะ เมื่อเราพับครึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะแยกริบบิ้นออกจากกันจำนวน4เส้นนะคะ โดยหยิบเส้นที่1ขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2ประกบนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3ประกบกับเส้นที่2นะคะ แล้วก็เส้นที่4ประกบกับเส้นที่3นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ แล้วค่อยๆดึงนะคะ ดึงเข้าหากัน เราก็จะได้ฐาน4ค่ะ จากนั้นเราจะใช้เส้นด้านบนนะคะ พับเฉียง เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ แล้วก็พับไล่วนไปเรื่อยๆจนครบจำนวน4เส้นนะคะ แต่เส้นที่4เราจะพับลง แต่เราต้องสอดเก็บช่องที่1นะคะ สอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ เราก็จะได้ฐาน8นะคะ แล้วค่อยๆใช้มือกดนะคะ สำหรับมือผู้พับจะติดสีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำเค้กก่อนหน้านี้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะทำฐานส้ม เส้นแรกตามด้วยเส้นที่2นะคะ ประกบกับเส้นแรก ตามด้วยเส้นที่3 ประกบกับเส้นที่2 และเส้นที่4 ประกบกับเส้นที่3 ข้างบนกับข้างล่างจะเหลือ4เส้น ข้างบนเราจะหยิบเส้นแรกลงไปด้านล่าง เราหยิบเส้นด้านล่างทับด้านบนนะคะ เราจะหยิบเส้นด้านบนลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างทับด้านบน ไล่วนไปจนครบ4ครั้งนะคะค่ะ เมื่อครบ4ครั้งแล้วปุ๊บ ด้านบนเราจะเหลือ4เส้น เราจะหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่2สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ ช่องรูแรก เส้นที่3ก็สอดเข้าไปในช่องรูแรกเหมือนกัน แต่โผล่ช่องที่2นะคะ ต่อไปเส้นที่4แล้วก็สอดเข้าไปในช่องรูแรก แต่ไปโผล่ในช่องที่3นะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นทั้ง8ด้านเข้าหากัน เพื่อให้เข้ารูป นะคะ ลักษณะการดึงเราอาจจะใช้นิ้วของเราช่วย ในการจัดเข้ารูปด้วยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็กลับด้าน ลักษณะการกลับด้านเราจะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ริบบิ้นของเรามีความตึง โอเคค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะสอดเก็บนะคะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ นะคะ แต่เราจะต้องเว้นระยะห่างในการวางทับไป3เส้น นะคะ ทางด้านซ้ายมือ นะคะ โอเคค่ะ วางทับลงไปแต่ต้องมีระยะห่าง3เส้น เราก็จะทำไล่วนไปทางซ้ายมือจนครบรอบเลยนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ จนครบรอบจนเหลือด้านบนทั้งหมด3เส้นนะคะ แล้วก็หยิบเส้นแรกสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ โอเค แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2สอดเข้าไปในช่องรูแรกแต่โผล่ช่องที่2แล้วก็เส้นที่3สอดเข้าไปในช่องรูแรกแต่ไปโผล่ในช่องที่3นะคะ โอเค จากนั้นเราก็กลับด้านนะคะ ลักษณะการกลับด้านเราจะใช้เหรียญ นะคะ เพื่อเราทำเอาเหรียญสอดเข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ หรือจะสอดทีหลังก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะทำกลีบดอกกุหลาบบาน นะคะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งมาก่อนก็ได้ นะคะ ลักษณะการม้วนนะคะ กลีบดอกกุหลาบบานนะคะ เราจะม้วน นะคะ เราจะม้วนไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ม้วนพับเข้ามาข้างในตัวเราปลายจะสอดเข้าไปในช่องที่2นับจากเส้นที่เราหยิบนะคะ แล้วก็สอดเข้าหาเส้นของตัวเอง เราต้องสอดช่องที่2นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าช่องริบบิ้นของตัวเอง ทำอีกรอบนะคะ ม้วนออกไปด้านนอก แล้วก็หักม้วนเข้ามาด้านใน แล้วก็สอดปลายริบบิ้นไล่ไป2ช่องนะคะ 1 2 นะคะ โอเค แล้วก็สอดลอดผ่านช่องริบบิ้นของตัวเองค่ะ จากนั้นเราก็ทำไล่วนไปเรื่อยๆ โดยไล่ไปทางขวามือนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาแล้วก็ม้วนออกไปด้านนอก แล้วก็ม้วนเข้ามาด้านใน ใช้ปลายสอดเข้ามาในช่องถัดมานะคะ เว้น2 ก็คือให้โผล่ในช่องริบบิ้นของตัวเองอะค่ะ นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็หักมุมเข้ามาด้านใน แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าไปในช่อง แล้วโผล่ในเส้นของตัวเองอะค่ะ ทำวนไปจนครบ8เส้นเลยนะคะ เมื่อเราไล่ลำดับนะคะ เราก็สามารถจัดริบบิ้นได้นะคะ ค่ะเส้นที่4ค่ะม้วนออกไปด้านนอกโค้งเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าไปในช่องถัดไปแต่ให้ไปโผล่ใน เส้นของเขาค่ะ โอเคแล้วก็ใช้นิ้วของเราจับ ริบบิ้นเข้าหานะคะเส้นที่5นะคะทำเหมือนเดิมค่ะแต่เวลาเราสอดนะคะเราต้องสังเกตนะคะให้ไปโผล่ในช่องของเขา โอเคนะคะ ม้วนออกไปด้านนอกแล้วก็หักเข้าหาตัวเองนะคะแล้วก็สอดในช่องถัดไปโผล่ในเส้นของเขานะคะ มันก็จะไล่ ตามสเต็ปไปเรื่อยๆจนครบ8เส้น ค่ะ โอเคค่ะม้วนออกไปด้านนอกนะคะ หักเข้าหาตัวเอง นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราใช้ริบบิ้นมีความแข็งนิดนึงนะคะลักษณะการม้วนเราจะง่าย นะคะ โอเคค่ะเส้นที่8แล้วเนาะ ค่ะเส้นสุดท้ายแล้วนะคะเมื่อได้ครบทั้ง8เส้นเราค่อยๆดึงนะคะดึงไล่มาค่ะระหว่างดึงเราก็ต้องสังเกตนะคะ กลีบดอกกุหลาบที่เข้าหา ถ้าเราดึงแรงกลีบดอกกุหลาบอาจจะน้อยนะคะแล้วก็ดึงพอประมาณนะคะเมื่อดึงเข้าหาได้พอประมาณแล้วนะคะ รู้ว่ากลีบดอกกุหลาบเราสวย นะคะเราก็ต้องกลับด้านกลีบริบบิ้น โอเคนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ไล่ลำดับกลีบดอกกุหลาบ ค่ะเราก็กลับ ด้าน นะคะเพื่อที่จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โอเคค่ะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นไปทางมุมของเขานะคะ มันก็จะมีมุมของเขา นะคะก็ไล่ไปจนครบ8เส้น นะคะ โอเคค่ะ เมื่อสอดเก็บจนครบ8เส้นแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะเพื่อที่เราจะริบบิ้นที่เหลืออยู่นะคะตัด กรรไกรอาจจะขึ้นสนิมนิดนึงค่ะเพราะว่าเราใช้นานแล้วค่ะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็ตัด ริบบิ้นส่วนที่เกินออกมาแล้วนะคะเราก็จะได้ลักษณะของ เหรียญโปรยทานดอกกุหลาบบานนะคะตามภาพ